เอาไว้ตามโขนตามจำตามโขนตามอัดตามโขนตามผายบินมาด้วยทั้งคู่ล่องน้ำแดงในน้ำของพรประเทศจะทำให้มีน้ำสามได้หรือไม่ได้ มาแล้ว
เราบอกเป็นจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุ่นแล้ว
เมื่อเรือโบราณทั้งสองลำมาเจอกัน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการย้อนยุคย้อนอดีตเรือดีเรือดังในสมัยเก่าสมัยก่อน
ใช่
พรพระเทพนั้นเคยโด่งดังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ในเครือแอปเทวดาสมัยนั้น
เอาละ
หรือว่าจอเรดาร์ผ่าโลกของบริษัทแอปเทวดาวันนี้ออกมาแล้ว
มาแล้วจะเที่ยวนี้พรพระเทพจะทำให้มีน้ำสาบทำได้ไม่นอนเมื่อแม่พิกุลทองแม่พิกุลทองวัดมีตะโกนล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้นี่แหละเป็นเรือยาวโบราณของแม่พี่น้องที่ดูโทรทัศน์แต่คนจะวิ่งออกออกคนที่อายุมากๆจะวิ่งออกแน่นอนแม่พิกุลทองวัดมีตะโกนกับพอวัดพระเทพวัดบางสายอำเภอตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกอยู่ที่ว่าท่านกำนันวัดกำนันผู้ใหญ่แดงรวมด้วยช่วยกันเที่ยวนี้พอพรพระเทพจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้อายุเรือก็พอพองั้นเราไปลองน้ำลองน้ำจะได้น้ำพรพระเทพประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วใครเจอพรพระเทพต้องหนาวครับลองน้ำน้ำเงินในน้ำของแม่พี่คุณของเรือดีระดับจากตุงตะโขนเอาไว้ตะโขนตามจำตะโขนตามอัดตะโขนตามผายบินมาด้วยกันทั้งคู่ลองน้ำแดงในน้ำของพรพระเทพจะทำให้มีน้ำสามได้หรือไม่ได้
ต้องมีคำตอบในนามของแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองทาพายแพ้เรือที่ว่าพอพระเทพพอพระเทพเที่ยวนี้ต้องมีสามเที่ยวหรือเปล่าจะสร้างปัญหาสร้างปัญหาแม่พี่คุณทองรอดไม่รอดหัวเรือหัวเรือแม่พี่คุณทองทำท่าจะเรือเร็วเรือไม่เรือถ้ามองในสายตายังเสมอแล้ว
ถือว่าก็ถือว่าเป็นเรือยาวโบราณอีกหนึ่งลำครับที่เมื่อโรงงานสีแดงแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวได้หรือไม่ต่างคนต่างเลยต่างคนต่างซัดกันมาลงน้ำสีน้ำเงินก็คือแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองขีดหนีไปแล้วเมตรสุดท้ายยังมองไม่ออกมองใครไม่ได้เฮลโลสารพัดไล่ลงสุดมาลงน้ำแดงลงน้ำแดงของประเทศตีแรงมาตีแรงมาจะแซงได้หรือไม่บอกว่าแม่พี่คุณทองคนไทยลงลงลงไปตีแรงแซงตีแรงแซงที่ตีแรงแซงที่ตีแรงแซงที่ไหลไหลเข้าเป็น
ใช่
เดี๋ยวนี้ควงพายกันหมดแล้ววะ เดี๋ยวจะควงไม้มั่ง
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับ แม่พี่คุณทองเป็นเรือชนะแม่พี่คุณทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเรา